สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่บ้านคุณย่านะคะเอ่อมารับผัก ผักต่างๆ ผักสดต่างๆนะคะ แล้วก็มีแตงโมด้วยนะ แตงโม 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 แตงโมลูกโตรสหวานให้รับประทานถูกอกถูกใจ แตงโมจินตลามาใหม่ แตงโมจินตลามาใหม่ เปิดดูข้างในเนื้อแดงใจบาย วันนี้มาขายราคาไม่แพง เอาไหมจิ้มไหมพี่จ๋า เอาไหมจิ้มไหมพี่จ๋า แตงโมจินตลาเปลือกบางเนื้อแดง เอาไหมขายให้ไม่แพง
トマト食べるよ。
อ่ะวันนี้ไม่ได้ซื้อนะคะ ของฟรีค่ะ <laughs> ก็มารับผักที่บ้านคุณย่านะคะ คุณลุงเขาเป็นคนปลูกนะคะ
食べる。
น่ะเป็นคนปลูกทั้งหมดเลยอ่ะมีมีทั้งมะเขือเทศ แตงกวา มะเขือม่วง โกยะ โกยะนี่คืออะไร คือมะระนะคะ โกยะนี่คือมะระ เออแล้วก็มีอะไรอีก มีข้าวโพด ข้าวโพดหวานมาก แล้วก็มีหัวไชเท้า มีคาเบะนะ ผักมีครบเลยอ่ะ โอ้โห มีความสุขมาก ได้กินผักสดๆ ปลอดสารพิษนะคะ เนี่ยคุณคุณลุงเขาปลูกที่ที่เฮาเฮาตรงนั้นเป็นเฮาที่ใช้ในการเพาะเมล็ดข้าว เพาะเพาะข้าวอ่ะ เวลาหน้าหน้าประมาณเดือนปลายเดือนมีนาถึงเมษาเนี่ยเขาก็จะเพาะข้าวนะคะ เขาจะใช้เฮาเพราะว่าอากาศมันหนาวไง ต้องเอาไปเพาะแล้วก็เลี้ยงไว้ในเฮาแล้วก็ควบคุมอุณหภูมินะคะ ข้าวจะได้งอกนะคะ พอพอเฮาตรงนั้นว่างเขาก็ปลูกผัก อืม ก็ปลูกผักกินอ่ะ อืม แล้วก็มีแตงโมด้วยเนาะ คุณลุงเขาปลูกแตงโม แตงโมหน้าร้อนนี่ปลูกทุกปีเลย เออก็ได้กินแตงโมที่คุณลุงเขาปลูกนี่แหละ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อมันก็แพงไง ลูกละ ถ้าลูกขนาดนี้ก็ลูกละสองพันหรือพันห้าพันแปดอะไรเงี้ยพันแปดร้อยเยนอะไรเงี้ยพันห้าร้อยเยนก็แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์นะคะ อันนี้ก็เก็บใส่ถุงเลยค่ะ เออ แบบเยอะมากเลยนะ ประมาณห้ากิโลได้มั้ง <laughs> เยอะมากเลย คือคือผักผักพวกนี้ไม่ต้องซื้อ เพราะว่ามีอยู่แล้วหน้าร้อนนี่เป็นอะไรที่มีความสุขมาก ได้กินผักหลากหลายชนิดเหมือนอยู่ที่เมืองไทยเลยอ่ะ อืม แต่ถ้าหน้าหนาวก็ไม่ค่อยมีผักให้กินนะคะ <laughs> ก็จะมีเฉพาะผักหน้าหน้าหนาว ผักหน้าร้อนก็นะ ต้องกินหน้าร้อนแบบโอ้โหแบบเหมือนอยู่เมืองไทยเลยอะกินตำแตงทุกวันเลยมีความสุขมาก อืม กินตำแตงมะเขือเทศก็มีใช่ไหมเออใส่มะเขือเข้าไปด้วย เออแล้วก็ใส่เครื่องปรุงของไทยพริกปลาร้าอุ้ยอร่อยแซ่บทุกวันเลย อืม ไม่ต้องซื้อไงเออชอบมากเลยขอบคุณคุณลุงนะคะ ที่ปลูกผักให้เรากิน <laughs> บางทีแกก็เอาไปให้ที่ที่ House Somebody หรือไม่ก็เอามาเอามาให้ที่บ้านเลยนะคะ <laughs> รู้สึกขอบคุณมากเลย มีคนปลูกผักให้กิน ถ้าเราไปซื้อก็หลายตังค์นะคะ วันนี้ก็เอามาไว้ที่บ้านคุณย่า แล้วก็คุณย่าเขาก็จะเรียกเราไปเอา เออ ก็ไปเล่นกับคุณย่าด้วยฮะนะจัง ไปก็คนแก่ก็จะได้ไม่เหงาไง เออ ได้เจอหน้าหลาน เออ ก็เป็นความสุขของคนแก่นะคะ เออ ส่วนฮะจังก็ถ้าไปบ้านคุณย่าก็จะได้วิ่งเล่น เออ แต่เสียดายวันนี้อากาศไม่ค่อยดีฝนตกนะ เนี่ยให้มาอุ้มแตงโม ตอนตอนที่ท้องฮานะจังนี่แบบกินแตงโมคือฮานะจังเกิดช่วงหน้าร้อนเนาะเดือนแปด ก็แม่ก็จะกินแตงโมแบบโอ้โหกินแตงโมเยอะมากอะ่ะเอออาทิตย์ละสามลูกอะไรเงี้ยสามสี่ลูกอะ่ะเออ เนี่ยไปซื้อที่ซุปเปอร์มากินนะ <laughs> เนี่ยก็นางอุ้มมาอุ้มมาขึ้นรถเลย <laughs> กลัวทำหลุดมือมากเลยลูกใหญ่มากเลยอ่ะ อืม ก็แตงโมปลูกกินค่ะก็ ก็ดีอะสนุกชอบกินแตงโมมากเลยหน้าร้อนอ่ะจะกินมีแตงโมไม่ต้องกินข้าวเที่ยงเลย <laughs> นะแต่ถ้ากลางคืนไม่ต้องกินนะคะเพราะว่ามันจะเข้าห้องน้ำบ่อย เออ ก็ เนี่ยค่ะเป็นความสุข ในหน้าร้อนเออมีผักให้กินมีผักอะไรคล้ายๆเมืองไทยอ่ะ เออชอบ เนี่ยนางจริงๆนางอยากจะเล่นนะคะอยากจะเล่นเนี่ยแต่ว่าฝนมันก็ตกเดี๋ยวก็ตกปล่อยๆเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดก็เลยก็เลยไม่ได้เล่นอะไรมากอืมก็แวะมาช่วงเย็นแวะมา แวะมามาหาคุณย่าด้วย <laughs> มีแบบเล่นแบบพี่เลนพี่เลนด้วยนะ คือเอากุญแจแม่อะไปไปไปซ่อนไว้ในกางเกงเออ <laughs> กุญแจรถอะนะคะเออเล่นอะไรพี่เลนพี่เลน นะคะก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆในช่วงเย็นค่ะหลังจากทำงานแล้วก็แบบเออมีผักสดๆไปกินโอ้แบบ ชอบมากเลยเออได้กินผักสด พออายุมากขึ้นเราจะรู้ว่าการกินได้กินผักเยอะๆมันเป็นอะไรที่ดีต่อสุขภาพมากอืมเราต้องกินผักเยอะๆนะ กินให้มันหลากหลายชนิด ดีต่อสุขภาพ ลดแป้งลดน้ำตาลลงนะคะเพราะว่าเราอายุเยอะแล้วเราจะต้องกินผักเยอะๆเพราะว่ามันดีต่อสุขภาพนะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงผัก กินเยอะๆมันดีต่อสุขภาพมากเลยเออตอนกินอาจจะไม่ค่อยอร่อยแต่ว่า แต่ว่าพอวันรุ่งขึ้นเราจะรู้สึกดีนะถ้าเรากินผักเยอะๆแต่ถ้าเรากินอะไรที่มันไม่ดีต่อสุขภาพอ่ะพอวันรุ่งขึ้นตื่นเช้ามาเราจะรู้สึกไม่ดีร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะคราวนี้เราก็จะมากินแตงโมกันนะคะเออจะให้เดาว่าข้างในนี่มันจะเป็นยังไง คือแตงโมอันนี้ปลูกปลูกกันเองอ่ะเออเพิ่งออกชุดแรกฮาซึโมโนะนะคะก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมันจะเก็บเราเก็บเร็วไปหรือเปล่าหรืออะไรยังไง硬い。何色だろうな。 <laughs> すごい。赤。お、つがいてる。 <laughs> あ、見て。 <laughs> すごい。
いいじゃん。
オッケー。切る？スプーンでほじるの？
うん。
มากินแตงโมกับฮานาจังนะคะ เนี่ยนางก็ใช้ช้อนตักกินค่ะ ถึงจะไม่ค่อยสวยแต่ว่ารสชาติดีนะคะ รสชาติหวานอร่อยค่ะ ดีใจมากเลยได้กินแตงโมแล้ว อร่อยค่ะข้าวโพดก็อร่อยนะอืมทั้งสองอย่างอร่อยมากเลยเออ ทั้งทั้งแตงโมทั้งข้าวโพดเออนี่คือสัญลักษณ์ของหน้าร้อนนะคะหน้าร้อนจะต้องได้กินแตงโมได้กินข้าวโพดนะ หวานปานน้ำผึ้งนะคะหวานมากเลยโอ้โหกินขนาดเรากินยังไม่ได้เอาไปไม่ไม่ได้เอาไปต้มนะกินดิบๆนี่ยังหวานเลยเออเอาไปต้มแล้วยิ่งหวานกว่าเดิมอีกอ่ะเอออร่อยมาก กินข้าวโพดกับแตงโมนี่ก็มีความสุขมากเลยค่ะไม่ต้องกินข้าวเลยนะคะเออกินสองอย่างนี้ก็ก็อิ่มแล้วค่ะฮานะจังนางก็ชอบกินแตงโมเหมือนกันนะคะเออชอบเพราะว่าตอนที่ท้องฮานะจังเนี่ยแม่ชอบกินแตงโมพอลูกเกิดมาก็ชอบกินแตงโมเหมือนกันเออก็เนี่ยค่ะ อ่าผักที่ได้รับมาจากบ้านคุณย่าทั้งแตงทั้งมะเขือเทศอะไรพวกเนี้ยเออก็เอามาทำตำแตงไงเอออาหารเที่ยงอืมกินทุกวันฉัน กินทุกวันเลยอ่ะอาหารเที่ยงไม่รู้จะกินอะไรมันอากาศร้อนอย่างเงี้ยอืม ก็ตำแตงกิน ส่วนป้าเขาก็จะกินอีกแบบหนึ่งของเขาอะถ้าตำแตงถ้าไม่เผ็ดเขาก็กินนะแต่ถ้ามันเผ็ดเขาบอกเขาจะกินไม่ได้ <laughs> เขากินคำเดียวเขาก็เอาไม่เอาเลยมันเผ็ดมั้ง <laughs> นะก็เส้นโซเมงเส้นอุด้งเส้นอะไรเนี่ยเราก็ทำให้ป้ากินแล้วเราก็เอาเส้นพวกเนี้ยมาใส่ในตำแตงด้วยไงเอออร่อย
うん。トマト甘いよ。
โอ้โหกิน
食べる？
ถ้าวันไหนหิวมากๆก็จานหนึ่งก็กินหมดเลยนะเออแบบกินแบบโอ้โหแค่นี้ก็อิ่มแล้วเลยวันนี้
うん。トマト美味しい。
<laughs> จานเดียวก็ก็ก็พอแล้วไม่เอาอย่างอื่นอะไรเงี้ย <laughs> นะเมาแดด
あ、このインキはよかったわ。
เมาแดดกลับมาบ้านเนี่ยได้กินอาหารพวกเนี้ยมันสุดยอดอาหารเลยนะคะเออ
硬いけど甘みがある。
มันสุดยอดจริงๆอ่ะ เราได้กินในหน้าร้อนเนี่ยมันจะมีโอกาสได้กินในหน้าหนาวจะไม่ค่อยมีเวลาได้กินเพราะว่าหน้าหนาวจะต้องขายสตรอเบอรี่ อาหารเที่ยงนี่จะแบบ เมนูแบบเนี้ยหากินยากไม่ได้ทำไม่ได้ทำกินอ่ะอืมหน้าร้อนก็เป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะได้กินอาหารพวกเนี้ยโอ้โหกินแล้วอยู่ดีมีแฮงค่ะ <laughs> นะอาหาร อาหารดีต่อสุขภาพก็คืออาหารที่ได้จาก ซอยแล้วก็ได้จากซีนะคะก็คือได้จากดินแล้วก็ได้จากทะเลนะก็เป็นพวกพวกผักเนี่ยแล้วก็พวกอาหารทะเลพวกปลาพวกสาหร่ายอะไรพวกเนี้ยอืมนะก็เนี่ยค่ะหน้าร้อนเราก็ปลูกกินเองไงถึงเราไม่ได้ปลูกคุณลุงเขาปลูกให้แต่ว่าเราเราก็ได้รับได้รับของมาเออคุณปู่แกบอกว่า ผักเนี่ยเราต้องกินทุกวันถ้าเราไม่ไม่ปลูกกินเองอ่ะมันก็ต้องเสียเงินซื้อทุกวันอ่ะแกบอกเออส่วน เนื้อไก่ปลาอะไรพวกนั้นเราหาไม่ได้เราค่อยไปซื้อเขาบอกคุณปู่เขาพูดไว้อะนะฮะเออเราก็ฟังเขาเออมันก็จริงของเขาเนาะ เนี่ยค่ะก็กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปทำงานนะคะเอออยู่ดีมีแฮง กินข้าวกินข้าวแล้วก็อิ่มท้องค่ะแล้วไปทำงานสู้งานกันต่อไปนะคะ วันนี้ก็เก็บภาพมาฝากกันเท่านี้ก่อนนะคะ นี่ก็นะบรรยากาศดีๆ ความทรงจำดีๆ ก็เก็บไว้เป็นคลิป <laughs> อยากจะดูเมื่อไหร่ก็เข้ามาดูไง พอเวลาผ่านไปแล้วรู้สึกมันมีคุณค่ามากเลยนะที่เราเราได้ทำคลิปไว้นะ ก็วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้สตรอเบอรี่นะ ถึงไม่สวยแต่ก็อร่อยนะ